นกมาจดคู่ให้เบิ่งพี่น้อง เจ้าเพชรแท้ กำลังคึกพี่น้องเลย เจ้าเพชรแท้มื้อนี้ เอาลูกเอา บ่ได้ออกต่อนกพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกเบิ่งพุ่น โอ้ เปียกเบิดเลย พี่น้องเอ้ย ฝนตก ว่าสิออกต่อ เช้ามาฝนตก ตื่นมาฝนตกเฉยเลย โอ้ เจ้าเพชรแท้พี่น้องเอ้ย กำลังคึก ตัวใหญ่พี่น้องนกตัวนี้ เพชรแท้ ตัวใหญ่คัก ฝนตกพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปต่อ โอ้ย ตื่นมาคือเปียกเบิดเนาะวะ เพชรแท้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย